วายนกขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม ฝูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยางวังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงวันเลิงอยู่ผู้วางสมยังผู้รังกตาตุโยพระสุขพระโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกอบประลืนควงการญาติสัมโพธิยาพระสุขีสกาพระสัพพยุตตยาด้วยผู้ข้าจังพ้องใจเพียงหอมมาหอมใจมโนไม่น้อมกราบยอ วายก็ได้ภูมิเข้าถึงพระนิรพานในสัพพยานมาเป็นจังหวากะสักกะใสยะใสตองให้งมสงสารบ่เคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันคู่แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐคู่สิ่งจังยิ่งหายขอบถวายย่อยืนกำลืนย่อถึงธรรมมันลืงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตยานอันผู้ขามาดหมายมโนไม่น้อมกราบโย วาย ว่าสาธุ
ไปมากๆเลยยุ่ยแย่ยุ่ยแย่ ฮะ ไปมากๆมันปุยอยู่ มันหลายคนมันปุยอยู่
ยิ้มแหน่เด้คนดีผู้งามปานนี้น่าเศร้าบ่คือดอกยางอายสิหอบความหักเป็นเสบียงเคียงข้างบ่ว่าคนทางสิไกลส่ำใด มาเด้อมาเด้อมาเด้อฝันเอ่ยฝันที่เพพังมาให้ลงทางอยู่ใส เอิ้นเอาความฝันความกล้ากลับขึ้นมาไว้ไว้คืนมาอยู่น้ำผู้สาวอายมาเด้อมาเด้อมาเด้อฝันเอ่ยอย่าเป่าลบฝันโกออกจากหัวใจ แนวใดมันห่างกวดสีแนวใดมันดีกว่าใสให้สองเฮาลงสู่ใหม่ มาเด้อฝันเอ่ย บ่มีหยังใดมาดอกง่ายๆลุกขึ้นสู่ต่อขอแค่เอาบ่ท้อใจอายเสือว่าความฝันต้องเป็นของเขาจนได้ โอ้ เสบียงเคียงข้างบ่ว่าหนทาง สิไกลส่ำใด มาเด้อมาเด้อมาเด้อฝันเอ่ยฝันที่เพพังมากให้หลงทางอยู่ใส เอิ้นเอาความฝันความกล้ากลับคืนมาไว้ไว้คืนมาอยู่น้ำผู้สาวอายมาเด้อมาเด้อมาเด้อฝันเอ่ยอย่าเป่าลบฝันโก ออกจากหัวใจ แนวใดมันห่างกวดสีแนวใดมันดีกว่าใสให้สองเฮาลุกสู่ใหม่ มาเด้อฝันเอ่ย บ่มีหยังใดมาดอกง่ายๆลุกขึ้นสู่ต่อขอแค่เอาบ่ถอดใจอายเสือว่าความฝันต้องเป็นของเขาจนได้โอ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 ้ เก็บสาความเจ็บผ่านแล้วก็ผ่านไป เก็บฮักเก็บแฮงเก็บกำลังใจ ความฝันที่วาดไว้ กัดแข้วใส่อีกสักครั้ง เก็บสาความเจ็บผ่านแล้วก็ผ่านไป เก็บฮักเก็บแฮงเก็บกำลังใจ ความฝันที่วาดไว้ กัดแข้วใส่อีกสักครั้ง มาเด้อฝันเอ๋ย
บ้านพักลูกทุ่งหมอลำคำผุ่นร่วมมิตร บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 3 บ้านกุดบักเห็บ ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับเครื่องดื่มคาราบาวแดง มีวิตามิน B12 สูงถึง 4 เท่า อร่อยยิ่งกว่าราคาเท่าเดิม